สวัสดีคนที่กดพลัดเข้ามาดูด้วยฮะ วันนี้ผมก็ใส่ ดุม แปลงดุมแดด ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ เออ มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่หรอก ยังขาดอะไรบางบางชิ้นนะ อันนี้ก็มือลิงผมสั่งมาแล้วนะ มือลิง มือลิงสั่งไปแล้ว แล้วก็เหลือไอ้ตัวเนี้ย ตัวยึดฝาดัมเบรก พอดีสั่งมาแล้วมันยาวไป เอียงมาแล้วก็ยังยาวเหมือนเดิม รอสั่งใหม่ อืม แล้วก็วันนี้อุปสรรคเยอะจริงๆ อันนี้ดุมไอ้บูทตัวนี้ ผมสั่งมาจากเอ่อในในกลุ่มนะ พี่เขาชื่ออะไรบูทประเทืองการช่างอะไรสักอย่างกันแหละ เออพอดีของเกผมสั่งมามันเป็นยี่สิบแปดมิล ก็เลยต้องไปกลึงออกอีกประมาณ สามมิลครึ่งนะ ให้มันเหลือประมาณยี่สิบสี่ครึ่งยี่สิบห้าก็ได้ เห็นไหม ฝั่งนี้มันจะบ่ามันใหญ่ๆฝั่งนี้จะเล็กเนี่ยผมกลึงฝั่งนี้ออก ให้มันเหลือยี่สิบสี่มิลยี่สิบสี่มิลครึ่ง อ่า แล้วก็ส่วน ฝั่ง ดุมสเตอร์ก็กลึงเข้าไปอีก ให้มัน กลึงเข้าไปตรงนี้นะ ให้โซ่มันเข้าไปให้อะไรเขาเรียกว่าอะไร ให้สเตอร์อ่ะเออมันเข้าไปอีกประมาณสิบมิล นี่ก็จะประมาณนี้เนี่ย ยังขาดน็อตอยู่เลย หาน็อตใส่ไม่ได้เนี่ย ใส่น็อตตัวเดียวเนี่ย พอได้ขี่พอ พอได้ดูทรงไปก่อน เนี่ยน็อตตัวเนี้ย พอดีสั่งเบอร์สิบสี่มา ไอเบอร์สิบสี่ ตัวเลดพอดีมันติดไอเนี้ยตัวเนี้ยติดสีตัวส้มๆนี่นะ หัวมันใหญ่เกิน บ่ามันใหญ่เกินมันเข้าไม่ได้ ต้องหาพวกน็อตหัวเล็กๆ พวกหกเหลี่ยมพวกอะไรเงี้ยเบอร์สิบสี่มาใส่ แม่งอุปสรรคเยอะจริงๆ โอ้เปลงแม่งเหนื่อยชิบหาย หมดเยอะหมดเยอะ ซื้อน็อตมาก็ซื้อมาผิดอีก โอ้ยเสียเงินทิ้ง นี่นะบักสนิม ส่งประมาณนี้ ไม่ได้ทำนานจอดไว้ โอ้ยสนิมกินหมดแล้ว ดูเหลือโชคหน้าสีโชคหน้าก็ยังไม่ไม่ทำ ว่าจะทำขี่สบายๆสวยๆ แต่ไม่ค่อยมีตังค์ทำนะทุกคน นี่ ประมาณนี้ ที แซด อยากทำเครื่องใหม่แล้วเนี่ย เออฝั่งนี้สีสวยเนาะทุกคนว่าไหม งาม เป็นไง ก็ประมาณนี้นะ ที แซด ทำไปทำมาก็อยากได้ท่อตัวใหม่แล้วเนี่ย มันท่อตัวนี้มันยกมันยก stand ไม่ได้ทุกคนใส่ stand ไม่ได้ ใส่ stand ปุ๊บติดเนี่ย ติดท่อเนี่ย มันยกไม่ได้ ต้องใส่ท่อปลายกระดกมันจะ งองอขึ้นไป ถ้าเปลี่ยนเป็นปลายกระดกก็ต้องเปลี่ยน พักเท้าใหม่อีก ใช่ไหม นี่ สภาพแบบจอดสนิมเกลอะ นี่ ว่าจะขายกินก็ยังไงยังไงอยู่ เดี๋ยวไม่มีรถขี่ มีไว้ มีไว้ดูยังดีฮะ ไม่ได้ขี่ก็เวลา อยากดูอยากเห็นก็เออยังยังดียังโอเคที่เรามีมีมีไว้ดู ว่าจะขี่ให้ดูก็โอ้ เย็นแล้ววันนี้ ไม่มันมันไม่ได้เย็นหรอก มันไม่มีน็อตใส่สเตอร์ดิ มีสเตอร์ มันมีน็อตสเตอร์อันเดียวแม่งกลัวใช่ไหมกลัวมันหลุด เลยไม่กล้าขี่แรง ทรงก็ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามกันไว้ด้วย เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาว่างนะ จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆ ฝากติดตามด้วย โอเค ขอบคุณครับ